อ้าวครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับผม มากิน ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้าน โหระพานะครับผม
ง่วง
สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Roll Life นะครับวันนี้พามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโหระพาร้านตั้งอยู่ที่คลอง8ปทุมธานีครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับถ้ามาตอนเที่ยงเนี่ยรถแน่นเลยทีเดียวอาหารมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เป็นไงบ้างครับรสชาติของขนมถ้วย
อร่อยนะแต่หวานไปหน่อย
ไม่ทำไมดูไม่เป็นธรรมชาติขนาดนั้นอะ
เออ
มันเก่งเหรอ
คนไม่เก่งครับคนไม่เก่ง
อร่อยมากค่ะ ยังไม่ได้กิน
เมนูที่ผมชอบสั่งก็คือเส้นหมี่หมูตุ๋นครับได้เวลาโจ้กันแล้วนะครับผม
โจะโจะอย่ามามั่วอย่ามาแอปอย่ามา
ไม่ปรุง
รสชาติดี
หวานไปหน่อย โอ้กำลังพอดี
ของผมกำลังแบบได้เลยอะ
อะไร
ร้อนๆนะควันฉุยอะ
หวานไหม
ของฉันไม่ค่อยร้อนว่ะ
อันนี้หวานด้วยไหม
ของเธอร้อนอยู่เหรอ
ร้อนควันฉุยเลยน่ะ
ไม่กินแล้วร้อนเหรอของเธออะของฉันเลยไม่ค่อยร้อนค่ะ
แตงกับร้อน
ทำไมของเธอร้อน
วันนี้มันหนาวอ่ะ
เธอกินดิลองซดน้ำดิ ร้อนปะ
อุ่นๆ
เออ
มันไม่ได้ร้อนจีขนาดนั้นเธอ
มันไม่ร้อนมันอุ่นเกินไปอย่ามาพูดให้ฟัง
มันอุ่นเกินไปมันไม่ร้อนงงกับความคิดของมัน
ไม่ร้อนอ่ะ ลองกินหน่อย
ศึกนี้ใครจะชนะ
ศึกนี้เราจะยอมแพ้ดีกว่า เรากินดีกว่า
ว้า
นี่นะครับ อ๋อเต็มไม้เต็มมือเดี๋ยวนะเต็มไม้เต็มมือนี่มึงคิดอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เต็ม
อร่อย
ลำปาง
ปากเต็มคำ
หวานไหม
ลุยกันไปครับผมจัดคำใหญ่ๆไปเลยนะ เป็นไงบ้างครับข้าวหมูแดง
พอกินได้ครับผม
พอเองเหรอ
<laughs>
อ้าวไหนบอกอร่อย
ก็ใช้ได้ครับหวานไปนิดนึงแต่ว่าเติมเพิ่ม อร่อยดี
ต้มยำทะเลโอ้โหแต่ปลา
ต้มยำทะเล
หมึกนี่มัน
เป็นตัวตัวเลยนะ
ทำไมมันเบิ่มๆยังไง
อืม
เป็นไงครับคนนี้
ก็ได้มันไม่ค่อยร้อนเลยนะ
เราพูดความจริงเราไม่เฟก
ถูกแล้วครับ รีวิวแบบตรงไปตรงมานะ สาเหตุที่ผมชอบร้านนี้ก็คือปริมาณอาหารและรสชาติครับ โอ้โหมีกุ้งด้วยนะ ดูว่ามีแต่ปลาหมึก
อืม
ไหนดูกุ้งหน่อยดิ ตัวใหญ่ไหม
ก็
โอ้ใช้ได้อยู่
มาตรฐาน
มาตรฐานนะ
อันนี้ก็โอ้โห
โอ้โหแต่ปลาหมึกโคตรใหญ่เลยวะ
อืม
โอ้โหดูดิ
เป็นชิ้นๆเลย
ปลาหมึกนี่เป็นตอนๆเลยนะ ดูดิผมกินไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย เนื้อหมูยังเยอะอยู่เลย มาร้านนี้แล้วรู้สึกคุ้มและอิ่มจริงๆครับเพื่อนๆที่มาคลอง8ก็ลองแวะเข้ามากินดูนะครับเมนูของเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ยังมีเมนูอื่นๆอีกกินแค่นี้ก็รู้สึกอิ่มแล้วครับไว้คราวหน้าค่อยรีวิวเมนูอื่นๆอีกนะครับเอ๊ะแล้วเสื้อเหลืองนี่ยังไงเนี่ย ดูมันทำหน้า ยิ้มหน่อย ก็กินเรียบร้อยนะวันนี้ก็ ซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน หมูแดง50 บาท ข้างหน้านี้มีขายน้ำมะพร้าว เอาถ้าเธอเลี้ยงอ่ะ <laughs> ดูแฟนทำหน้านะ กิ๊ก
นี่
ถ้าเธอเลี้ยงฉันเอา
จ้าจ้ะ
ผมเอา
ยินดีค่ะ
<laughs> โคตรเฟกเลยโคตรเฟกเลย มีเต็มแล้วนะข้างหน้าน่ะ โอ้โหอันนี้คือ ไอศครีมโคโคนัท เท่าไหร่กิน
35 บาทครับผม
35 บาทนะครับผม มีโบ๊ะเนื้อมะพร้าวด้านบนด้วยนะ <laughs> โอ้แม่สาวน้อย
ทำไมคะ สแกน
กินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จแล้วว่าจะแวะไปเติมคาเฟอีนสักหน่อยครับเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้ครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ